สวัสดีครับ <laughs> อ่ามาดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรหวยชุดสองตัวบนนะครับอ่า ก็ คิดคำนวณแล้วก็ ดูแล้วเออมันน่าจะนำมาเข้าชุดกันได้นั่นเองนะครับ ก็อยากจะบอกว่าที่คำนวณให้ ต่อไปนี้นะครับเป็น แค่สถิติที่ผ่านมานะครับ โอเคครับผม มาดูกันเลย วิธีการคำนวณนะครับให้การหาหลักสิบนะครับถ้าเกิดใครได้ดูสูตรสามตัวบนก็จะ ทราบนะครับก็ นำสูตรนั้นมาเป็นหลักสิบให้นะครับ โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ ให้ใช้นะครับสำหรับสำหรับหลักสิบนะครับของสองตัวบนในสูตรนี้นะครับ ให้ใช้หลักแสนนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งของนั้นนะครับ บวก กับหลักพันนะครับ ได้เท่าไหร่ให้นำมาเป็นตัวหลัก ตัวแรกนี่นะครับ แล้วนับเพิ่มแต้มนะครับจากตัวหลักตัวแรก ไปอย่างละแต้มอย่างละแต้ม อ่าก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสามตัวนะครับสำหรับวางไว้หลักสิบนะครับ มาดูหลักหน่วยกันบ้างนะครับ ให้ใช้นะครับ หลักหมื่นนะครับของรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้น บวก กับหลักพันอ่าและเท่าไหร่นะครับ ให้นำมาวาง เป็นตัวหลักตัวแรก เช่นกันนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ ให้หาตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะครับที่บวกกับตัวหลักเนี้ยให้ได้เท่ากับสิบ อ่ามานะครับ เมื่อได้เลขตัวนั้นแล้วนะครับ นับเพิ่มแต้มนะครับจากเลขตัวนั้นไปอย่างละแต้ม อย่างละแต้ม อ่า ก็จะได้หลักหน่วยทั้งหมดนะครับกี่ตัวนะครับเนี่ยสี่ตัวนะครับ แล้วก็นำมาเข้าชุด กับหลักสิบ นั่นเองนะครับอ่ามาดู ตัวเลขกันนะครับ ห้าบวก หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหกนะครับ หก นับเพิ่มแต้มก็ได้เจ็ด ได้แปดนะครับ ก็จะมีหกมีเจ็ดมีแปดนี่นะครับที่สำหรับวางไว้หลักสิบนั่นเองนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวก หนึ่งเท่ากับอะไรครับเท่ากับแปดนะครับ แปด บวกกับเลขอะไรได้เท่ากับสิบครับ อ่าก็คือเลขสองนั่นเองนะครับสองนับเพิ่มแต้มก็ได้สาม ได้สี่นะครับก็มีแปดมีสองมีสามมีสี่นะครับ ที่วางไว้หลักหน่วยนั่นเองนะครับมาดู การเข้าชุดกันเลยนะครับ ก็จะมีหกแปดใช่ไหมครับ อ่า หกสอง หกสาม นี่นะครับ หกสี่ นะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดแปดนะครับ อ่าแปดแปดมาอยู่นี่นะครับแปดสอง แปดสาม แปดสี่อ่าเห็นไหมครับ ทั้งหมดมีกี่ตัวครับเนี่ยมีกี่ชุดครับ มีทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ <laughs> ซึ่งเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าเยอะก็ต้องหา เลขดับหรือว่าเลขเด่นมาตัดนะครับ โอเคนะครับผม มาดูกันว่า ในสองตัวเนี่ยในงวดถัดไปมีหรือเปล่านะครับมาดูกัน ก็จะไปเอาอะไรครับ สองตัวบนนะครับออก สาม แปด มีไหมครับสามแปด <laughs> ไม่มีนะครับมีแต่แปดสามนะครับ วันนี้ปรากฏว่าเป็นไงครับ เข้าตัวกลับนะครับ อ่า มาดูกันต่อนะครับ คำนวณนะครับตามนี้นะครับอย่างที่อธิบายไปนะครับก็จะได้ เลขสองเลขสามเลขสี่นะครับที่เป็นหลักสิบนะครับ ตัวหลักหน่วย ก็มีเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับ อ่าที่เป็นหลักหน่วยนะครับ เข้าชุดกันแล้วนะครับมีทั้งหมดกี่ชุดครับ สิบสองชุดเหมือนเดิมนะครับ ดูกันว่างวดถัดไปออกอะไรนะครับ งวดถัดไปออกอะไรนี่เลยนะครับ สองตัวบนออกแปด สามนะครับ ดูกันว่า ในสิบสองชุดมีไหมแปดสาม <laughs> แม่นะครับ ข้างบนนะครับเลขแปด ไม่มีในหลักสิบนะครับแต่มีเลขสามแทนนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ มีทั้งเลขสามแล้วก็เลขแปดเลยนะครับ กลายเป็นว่าเป็นสามแปดนะครับ ซึ่งอยู่นี่ครับ เข้าตัวกลับนะครับอีกแล้วนะครับนี่สองงวดนะครับที่เข้าตัวกลับ แหม ไม่เข้าตรงๆนะครับเสียดาย โอเคนะครับ ตัวเลขก็เป็นแบบนี้นะครับผม <laughs> อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อ่า วันนี้นะครับที่คำนวณได้หลักสิบนะครับมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ ตัวหลักหน่วยก็มีเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับ อ่ะมาดูกันเข้าชุดกันแล้วได้ สิบสองชุดเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมครับตามนี้เลยนะครับ มาดูกันว่างวดถัดไปออกอะไรนะครับ งวดถัดไปคืองวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ สองตัวบนออกหก เก้า มีไหมครับหกเก้า อ่าอยู่นี่นะครับ มุมด้านซ้ายนี่เองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นไงครับเข้าตรงๆนะครับอ่า เข้าตรงๆงวดนี้นะครับ อ่ามาดูกันต่อเลยนะครับ ดูกันต่อ งวดนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับหลักสิบก็มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับ ตัวหลักหน่วยก็มีสี่ มีหก มีเจ็ดมีแปดนะครับ อ่ะมาดูกัน ว่าเข้าชุดกันแล้วนะครับ มีเลขอะไรบ้างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ได้สิบสองชุดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ดูกันว่างวดถัดไปออกอะไรนะครับ งวดถัดไปนะครับ นี่นะครับ สองตัวบนออก แปด หก อ่ามีไหมเล่านะครับ ใน ชุดที่เราคำนวณไว้นะครับ ก็เป็นไงครับปรากฏว่ามีนะครับอ่า มีชุดแปดหกตรงๆนะครับ นี่ อ่านะครับ วันนี้ก็เข้าตรงๆนะครับ อ่า มาดูกันต่อนะครับในงวดนี้กันบ้างนะครับ คำนวณได้หลักสิบตามนี้เลยนะครับ มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะครับ ส่วนหลักหน่วย นะครับก็ได้แปดได้สองได้สามได้สี่นะครับนำมาเข้าชุดกันเลยนะครับ ก็ได้ทั้งหมด สิบสองชุดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับมาดูว่าจะไปออกอะไรนะครับ งวดที่ผ่านมาเองนะครับ สองตัวบนออก หนึ่ง สอง อ่าเป็นไงครับผม มีไหมครับชุดหนึ่งสอง <laughs> อยู่นี่นะครับมีนะครับตรงๆนะครับนี่ แม่ เข้าดีอย่างนี้น่าจะหาเจอต้องนานนะครับ <laughs> แม่นะครับ ก็ปรากฏว่าเข้าตรงๆอีกนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าใช้สูตรนี้นะครับ แต่เสียดายไม่ได้ ใช้สูตรนี้นะครับผม สำหรับผมเองนะครับไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะ มาดู นี่บ้างนะครับนี่ คำนวณวันนี้กันบ้างนะครับมาดู สามบวกเจ็ด ได้กับแล้วครับ ได้กับสิบนะครับสิบไปเลขสองหลักก็เอาเลขศูนย์มานะครับ ศูนย์นะเพิ่มแต้มก็ได้หนึ่งได้สองนะครับ อ่า ก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะครับที่วางไว้หลักสิบในงวดถัดไปนะครับ อ่ะ เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับ สิบสี่นะครับสิบสี่ไปเลขสองหลัก ก็เอาตัวหลังมานะครับ สี่ บวกกับหกก็ได้เท่ากับสิบใช่ไหมครับอ่าเลขตัวนั้นก็คือเลขหกนั่นเองนะครับ หกนะเพิ่มแต้มก็ได้เจ็ดได้แปดนะครับก็จะมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับ สี่ตัวนี้นะครับที่วางไว้หลักหน่วยนะครับมาเข้าชุดกันเลยนะครับก็จะได้ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปดอ่านะครับ มีทั้งหมดสิบสองชุดอีกแล้วนะครับ <laughs> อ่านะครับผม ก็ตามนั้นนะครับถ้าเกิดว่า มันเยอะไปเราก็หาตัวเด่นตัวดับ มาตัดนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็คืองวดวันที่เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเองนะครับงวดใหม่ งวดแรก หรือว่างวดแรกสำหรับปีใหม่นั่นเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับ